สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 24 กรกฎาคมปี 2567 นะครับผมนะมาอัปเดตกันแน่นอนนะครับผมนะวันนี้นะครับตามไทม์ไลน์นายกรัฐมนตรีจะมีการแถลงนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทะเบียน รับสิทธิ์นะครับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับทีนี้พูดถึงในเรื่องของ 3 กลุ่มใหญ่ๆที่จะต้องเตรียมพร้อมสำหรับในเรื่องของการขอรับสิทธิ์นะว่าเป็นอย่างไรกลุ่มไหนบ้างนะครับหลักๆเนี่ยก็คือมีกลุ่มที่เรียกว่าประชาชนนะครับผมซึ่งกลุ่มประชาชนที่ลงทะเบียนเนี่ยก็แบ่งเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มผู้ที่มีมือถือแล้วก็กลุ่มผู้ที่ไม่มีมือถือถูกไหมนะครับแล้วก็กลุ่มที่3เราเรียกว่ากลุ่มร้านค้านะครับผม3กลุ่มใหญ่ๆเรามาดูกันว่าต้องทำอย่างไรและวันนี้พูดถึงกลุ่มผู้ที่มีมือถือต่อยอดจากคลิปที่แล้วนะครับผมนะหลายท่านมีคำถามนะครับว่ามันขึ้นในเรื่องของการเตรียมพร้อมแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ย มันขึ้นหน้าอย่างไรอยู่ในล่าสุดนี้รวมไปถึงในเรื่องของเวอร์ชันล่าสุดของแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยเวอร์ชันไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันในวันนี้เป็นภาพที่น่าจะชัดเจนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนสิ้นวันของวันนี้นะครับถ้ามีการแถลงข่าวรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวช่องเราก็เก็บรายละเอียดแบบนี้มาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับ เราเริ่มจากในส่วนของ3กลุ่มนะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเพื่อขอรับสิทธิ์นะครับในเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาทเสียก่อนนะครับเริ่มจากกลุ่มที่1นะครับผมนะก็คือกลุ่มผู้ที่ใช้สมาร์ทโฟนพูดง่ายๆก็คือมีมือถือนั่นเองนะครับในส่วนของกลุ่มนี้เนี่ยนะครับตามข้อมูลนะจากกระทรวงการคลังก็ระบุนะครับนะว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่1สิงหาคมปี 2567 เป็นต้นไปนะครับโดยการผ่านทางช่องแอปพลิเคชันทางรัฐซึ่งวันนี้เรามาดูกันว่าในส่วนของนะครับนะแอปพลิเคชันทางรัฐ ขึ้นหน้าล่าสุดแสดงแบบไหนอย่างไรตรงกันหรือไม่เวอร์ชันที่ท่านใช้อยู่เป็นเวอร์ชันอัปเดตล่าสุดหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่คือกลุ่มที่มีมือถือก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงไปจากนี้แล้วลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ได้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับต่อมาครับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือไม่มีมือถือนะครับผมกลุ่มนี้เนี่ยนะครับก็คือลงทะเบียนขอรับสิทธิ์โดยใช้บัตรประชาชนในการยืนยันตัวตนครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่นะในเรื่องของวันที่เปิดลงทะเบียนเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอประกาศวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าใช้สิทธิ์นะครับหรือลงทะเบียนนะครับผมนะผ่านในส่วนของบัตรประชาชนแน่นอนนะครับ ในส่วนของการลงทะเบียนยืนยันสถานที่เนี่ยนะครับเดี๋ยวแจ้งอีกหนึ่งในช่วงท้ายนะครับแล้วก็วันดังกล่าวก็รอแถลงจากทางด้านของนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับกลุ่มที่3นะครับผมก็เรียกว่ากลุ่มร้านค้านะซึ่งกลุ่มร้านค้าก็มีข้อมูลมาว่าถ้าจะลงทะเบียนนะครับในเรื่องของการเข้าร่วมโครงการนะดิจิตอล 10,000 บาทนะครับก็จะเริ่มพร้อมกันกับกลุ่มที่มีมือถือคือ1สิงหาคมปี 2567 สิ่งที่จะต้องเตรียมหรือเขาเรียกว่าหลักฐานสำคัญ สำหรับร้านค้านะที่จะต้องเตรียมพร้อมเกี่ยวกับการขอที่จะร่วมโครงการก็มีอะไรบ้าง เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับหรือว่าเลขนิติบุคคลของผู้ประกอบการนะครับหมายเลขโทรศัพท์สถานที่ตั้งร้านค้าอันนี้เขาให้ถ่ายรูปนะครับผมนะว่าระบุตำแหน่งหรือสิ่งที่เราจะขายถูกไหมฮะว่าเราอยู่พื้นที่ตรงไหนอย่างไรอันนี้ก็ต้องเตรียมรูปนะครับเพื่อประกอบเกี่ยวกับการขอการอนุมัติเข้าร่วมโครงการสำหรับกลุ่มร้านค้านะครับเพราะนั้นนี่คือ3กลุ่มใหญ่ๆนะครับทีนี้ถ้าเรามาดูในเรื่องของพื้นที่นอกเหนือนะครับจากทางด้านของผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ย เขาก็จะมีหน่วยงานของนะครับรัฐให้นะฮะเขาเรียกว่าอำนวยความสะดวกซึ่งทางไหนบ้าง ก็จะมีธนาคารของรัฐเช่นนะครับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารพาณิชย์ที่เข้าร่วมนะครับซึ่งก็เดี๋ยวว่ากันว่ามีธนาคารไหนบ้างสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครอันนี้โซนกรุงเทพนะครับอบต.นี่แน่นอนนะกับอบจ.จังหวัดนะครับซึ่งเป็นสถานที่ราชการประจำจังหวัดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ช่องทางผ่านออนไลน์ที่บอกไปนะครับก็คือแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับผมนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับทั้ง3กลุ่มที่ท่านจะต้องเตรียมพร้อมเพราะฉะนั้นกลุ่มผู้ที่ไม่มีมือถือกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงถูกไหมครับหรือว่าคนพิการต่างๆเนี่ยเดี๋ยวรอยืนยันกันชัดเจนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะว่านะครับผมนะจะมีการแจ้งรูปแบบไหนอย่างไรนะครับใช้บัตรประชาชนไปติดต่อทางนะครับหน่วยงานธนาคารที่รัฐนะครับกำหนดหรือทางด้านของเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่อบต.อบจ.นะครับนะเป็นหน่วยงานต่างๆที่เข้าไปหานะครับทางด้านของตัวท่านเองที่อาจจะไม่สะดวกในเรื่องของการเดินทางมากลุ่มเหล่านี้น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราติดตามให้อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมภาพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะส่วนอื่นเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของกลุ่มที่ชัดเจนว่านะครับนะเป็นการที่ไม่สามารถเข้าร่วมหรือพูดชัดๆก็คือกลุ่มที่โดนตัดสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านของกระทรวงคลังเนี่ยก็เผยว่าประชาชนนะครับผมนะที่ถูกตัดสิทธิ์ใน2กลุ่มก็คือกลุ่มคนที่เคยกระทำความผิดเงื่อนไข ทุจริตในโครงการของรัฐในอดีต กลุ่มคนที่เคยนะครับนะมีเขาเรียกว่าเรื่องของการถูกฟ้องเรียกร้องเงินคืนในอดีต อยู่ราวๆประมาณเนี่ย 10,000 รายซึ่งก็จะถูกตัดสิทธิ์ไปก่อนนะกลุ่มเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการของนะครับรัฐบาลนั่นคือโครงการเติมเงินดิจิทัล10,000 บาทได้นะครับอันนี้ก็แจ้งกันชัดเจนเพิ่มเติมกันนะ2กลุ่มนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบอาจจะมีข้อมูลนะครับต่างๆที่เกิดขึ้นหรือแสดงสำหรับในเรื่องของการที่ท่านเนี่ยอาจจะเข้าไปแอปพลิเคชันทางรัฐยืนยันข้อมูลต่างๆแล้วเนี่ยอาจจะแสดงตรงนี้ว่าไม่สามารถเข้าร่วมนะครับเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวได้นะก็แจ้งกันนะครับเพิ่มเติมนะครับทีนี้ในส่วนของวันนี้เนี่ยนะครับตามไทม์ไลน์ที่โครงการกำหนดไว้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีการแถลงรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทะเบียนเกี่ยวกับการยืนยันตัวตนกลุ่มมีมือถือกลุ่มไม่มีมือถือนะครับหรือว่ารวมไปถึงร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับว่ามีภาพชัดเจนอย่างไรก็คงน่าจะเกิดความชัดเจนในวันนี้เพิ่มเติมแล้วกันนะเดี๋ยวมาดูกันว่ารายละเอียดเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วก็แน่นอนว่าไตรมาส 4ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าแอปพลิเคชันไหนที่จะเป็นการใช้จ่ายถูกไหมครับผมนะหรือรวมไปถึงในเรื่องของการรับสิทธิ์จากร้านค้านะเขาใช้แอปพลิเคชันอะไรก็เดี๋ยวมาติดตามจุดตรงนี้ที่เป็นสิ่งที่สำคัญต่อไปนะครับ เรามาสืบเนื่องนะครับในเรื่องของคุณสมบัติย้ำกันชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่จะนะครับเปิดให้ลงทะเบียนอย่างเป็นทางการเริ่มจากในเรื่องของหลักเกณฑ์ผู้ที่มีสิทธิ์นะครับนะรับเงินดิจิทัล10,000 บาทในเรื่องของอายุก่อนนะครับจะต้องมีอายุ 16 ปีบริบูรณ์ภายในวันที่ 30 กันยายนปี 67 นะอันนี้ก็ต้องบอกว่าสิงหากันยาถูกไหมครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันเพราะว่าตอนนี้เดือนกรกฎาคมนะก็เหลือเดือนสิงหาเดือนกันยายนนะครับท่านไหนที่ครบอายุตามนี้ก็ผ่านด่านที่1นะก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ด้านอายุนะครับอันที่2ครับเกณฑ์รายได้ก็วัดจากข้อมูลนะครับที่เป็นเงินได้ของกรมสรรพากรณปี 2566 คือปีที่แล้วซึ่งก็สิ้นสุดเมื่อวันที่ 31 ธันวาคมปี 66 กำหนดว่าต้องไม่เกิน 840,000 บาทนะครับนี่ฮะก็ดูว่าเกณฑ์เรื่องอายุผ่านหรือยังเกณฑ์เรื่องรายได้ผ่านหรือยังนะครับแล้วก็เกณฑ์ตัวที่3ครับก็คือเป็นหลักเกณฑ์ฝากนะครับเขาเรียกว่าเป็นเงินฝากที่ไม่เกิน 500,000 บาท นับเฉพาะเงินฝากสกุลเงินบาทนะครับรวมกันทุกบัญชีทั้งธนาคารพาณิชย์และธนาคารเฉพาะกิจของรัฐวงเล็บครับบัญชีเงินฝากประจำบัญชีเงินฝากออมทรัพย์บัตรเงินฝากใบรับเงินฝากเงินฝากกระแสรายวันนะครับไม่นับรวมฉลากออมทรัพย์แล้วก็ฉลากออมสินเป็นต้น นับยอดบัญชีเงินฝากตั้งแต่นะครับ31 มีนาคมปี 67 ที่ผ่านมาคำว่าที่ผ่านมาก็คือสิ้นสุดไปแล้วเขากางวางขอบเขตไว้จนถึง 31 มีนาคมปี 67 นะครับอยู่ในโซนช่วงนั้นนะปัจจุบันก็ไม่ได้เอามาคิดอะไรท่านอาจจะปัจจุบันนี้นะครับก่อนหน้านั้นก็คือก่อนหน้า 31 มีนาคมเนี่ยเงินในบัญชีอาจจะไม่ถึงหรอกครับนะแต่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะถึงแล้วแต่ก็เขาไม่ได้มานับเขาตัดที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมาอ่ะก็ถือว่าเป็นหลักเกณฑ์สำคัญเรื่องของอายุรายได้แล้วก็เงินฝากตามนี้นะฮะเช็คของตัวเรานะครับว่าถ้าท่านผ่านทั้ง3ก็เข้าไปสู่ในเรื่องของการสมัครขอรับสิทธิ์นะครับ ในส่วนของรายละเอียดของแอปพลิเคชันทางรัฐเราเคยแจ้งไปคลิปก่อนหน้าล่าสุดนะครับเกี่ยวกับการนะครับเข้าไปดูในเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐว่าท่านยืนยันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวตนก็ดีหรือในเรื่องของการยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือก็แล้วแต่สำเร็จเสร็จสิ้นหรือยังถ้ายังนะครับในเรื่องของการยืนยันตัวตนก็ไปตามช่องทางที่กำหนดนะครับไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิส 7-Eleven เคาน์เตอร์ไปรษณีย์นะครับตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐตู้บุญเติมเหล่านี้รวมไปถึงแอปพลิเคชันไทย ID ก็สามารถที่จะยืนยันตัวตนตรงนี้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยส่วนในเรื่องของการยืนยันนะครับนะเบอร์โทรศัพท์มือถือก็ทำตามที่เราเคยแจ้งไว้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกดปุ่มใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็รับรหัส OTP นะครับ6หลักยืนยันให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีการแจ้งว่าท่านเนี้ยทำการยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูล่าสุดสำหรับในเรื่องของการแสดงรายละเอียดก็บอกอย่างนี้ครับแสดงหน้าจอว่าเตรียมพบกันเร็วๆนี้เวอร์ชันแอปพลิเคชันทางรัฐที่เราเห็นล่าสุดก็คือเวอร์ชัน 2.11.0 นะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลแล้วก็หน้าจอล่าสุดที่แสดงนะครับข้อความว่าเตรียมพบกันเร็วๆนี้เกี่ยวกับการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับผมอ่ะก็ถือว่าวันนี้นำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านรับทราบกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้นะครับมาดูกันสำหรับในเรื่องของรายละเอียดนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง วิธีการต่างๆหรือไม่อย่างไรไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการลงทะเบียนเนาะ3กลุ่มที่บอกไปในขั้นต้นนะครับกลุ่มสินค้านะครับผมที่บอกไว้และก็ระบุไว้18รายการนะที่ไม่สามารถเข้าร่วมรายการเช่นฉลากกินแบ่งนะครับรัฐบาลไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบกัญชากระท่อมพืชกระท่อมผลิตภัณฑ์กัญชาและกระท่อมบัตรกำนัล บัตรเงินสดนะครับทองคำนะฮะเพชรพลอยอัญมณีน้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาตินะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เครื่องมือสื่อสารนะครับเหล่านี้18รายการที่มีการกำหนดแล้วก็ยืนยันล่าสุดมาเดี๋ยวมาดูกันวันนี้อีกนะฮะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะสำหรับในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับการเข้าร่วมโครงการหรือการลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับผมภาพประมาณนี้ครับเดี๋ยวไงติดตามอย่างต่อเนื่องแน่นอนขอบคุณมากสำหรับการกดติดตามกด Subscribe กด Like กดแชร์รวมไปถึงในเรื่องของการกดกระดิ่งติดตามท่านจะไม่พลาดสิทธิรายละเอียดที่สำคัญสำหรับโครงการของภาครัฐนะครับจากช่องเราแน่นอนครับผมนะเพราะฉะนั้นกดกระดิ่งติดตามไว้นะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมพิมพ์มาแบ่งปันใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ยินดีครับผมที่จะหาข้อมูลมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ